สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เมนูต้มอึ่งค่ะ
ต้ม อึ่งครับ อึ่งตัวใหญ่ใหญ่ อึ่งไข่
อึ่งไข่ อันนี้อึ่งสดเด้อค่ะ บ่แม่นอึ่งฟรีซ อึ่งสดสด
มาแซ่บๆกันครับ
อืม
อึ่งตัวอ้วนอ้วน
อืม ให้กินเอาวางนี่ก็ได้เนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่ากระดูกเอาลงใส่จาน อืม มัน เพิ่งได้กินนำเขาเจ้าค่ะ
<laughs> ครับ
เนี่ย ข้างหน้ามันเอาลงนี่เลย กินแต่ไข่ อืม
มัน
แมงวัน
มันเขียวพร้อม
มันจูกินอึ่ง ต้มอึ่ง
อืม มัน
อึ่งสดมันสิแซ่บ ได้มาแต่ อั่น ตลาดลาว แล้วเอาออกเลย กินบ่เป็นกินแต่ไข่มัน
ครับ กินแต่ไข่กับขา
อืม ขาหลังเด้อ
ครับ
<laughs> อืม ได้วันน้ำเฟรม
อืม ตาย ซดน้ำ
อืม ต้มส้ม ต้มอึ่งแม่ไข่ใส่บักขาม ใบบักขามอ่อน
อืม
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 ไข่เน้นๆแซ่บหลาย
ไข่เน้น
<laughs>
ไข่เต็มท้องเลย
มึงเนี่ยไข่จิ้มมาเนี่ยมันถามแม่ค้าว่าแม่ค้าว่า
อืม
อั่น อึ่งมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
มันจากกาฬสินธุ์บ่เนี่ย
อืมแม่ค้าอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่าอึ่งเพิ่นว่ามาจากสกล
อืม
ราคาแพงเนาะอึ่งเนาะ
จักบาท
ปีกายปีก่อนยังบ่ปานนี้โลละหกร้อย
แพงมาก
อืมไข่มาอีกแล้วเพิ่ม
รางวัล
เห็นบ่
นะครับอืม
ถ้าเขาเจ้าคะไข่มันก็สิบ่แพงปานนี้ดอก
เขายังก่อน
คะไงโตไข่แหน่บ่ไข่แหน่แต่อันนี้เราเลือกเอาแต่โตไข่ไข่ไง
อืม
ปิ้งก็แซ่บ
ปิ้งอึ่ง เพิ่นบ่เคยกินดอกปิ้งอึ่ง
มันจั่งซี้ล่ะ
บ่
ไส้มันก็เอาออกเด้อค่ะ ไส้พุงมันน่ะ กินแต่ไข่กับขา
ที่เหลือบ่กิน
อืม อืม
หือ
ก้างกระดูก ส่วนน้องโฟกัสกินนำอยู่เดะค่ะ บ่กิน <laughs> กินเป็นบ่ล่ะเฒ่า
แม่ห่อที่สามแล้วบ่เนี่ย
อืม หัวอึ่งกองเอเหล่บ่ ไข่ทุกตัว
ไข่ทุกโอ อ้วนทุกตัว
อืม เลือกเอง สงสัยฝนตกค่ะ ทางบ้านเรามันก็เลยอึ่งออก ถ้าซื้อมากินอีกรอบหน้าสิเฮ็ดต้มซั่วค่ะ หอมผักแพรว
ตัวอึ่ง
ใส่ผักแพรวหอมๆ อันนี้ต้มส้มก่อนค่ะ ต้มส้มใบมะขามอ่อนก่อน อืม
หนังตัวนี้มันขึ้นเหนียวครับ
หือ
เพิ่มดึงหนังมันออกมาบ่บ่ได้เลย
บ่ต้องกิน
ครับ
อืม ต้มให้ไปเปื่อยจักหน่อยค่ะมันสิกินได้ อืม ข้าวเบิดอีกแล้ว <laughs> แซ่บ อืม พอบัดนี้
แล้วกินตัวสุดท้าย ตัวนี้ตัวสุดท้าย
นี่ข้าว อืม ตักอึใส่ กินหลายเมาติเขาเจ้าว่า
มันเมาบ่เนี่ย
เขาเจ้าว่า
อืม
แต่แม่บ่เคยเมาดอก อืม แซ่บสมอยากอยู่ตัว
พอ จบข่าว
พ่อบอก
ครับ
ได้มาจากตลาด ตลาดลาวเมืองใหม่ค่ะ ตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีห้าครึ่ง ไปซื้อย่านมันเบิดก่อน <laughs> เอาเด้อค่ะ วันนี้สิไปแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ